มาค่ะ เรามาปั้นบั้นท้ายให้กลมเด้ง เรียวขาสวยด้วยท่าออกกำลังกายที่เน้นสร้างกล้ามเนื้อ ปั้นเรียวขาและบั้นท้ายของคุณง่ายๆนะคะทำให้ก้นเด้งเซ็กซี่ไม่หย่อนยานค่ะ ดิฉันทำนะคะ เพียงวันละ 50 ครั้งเท่านั้นค่ะ ซ้ายขวาทำสองข้างพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูค่ะ ดูที่ช่วงก้นนะคะ ก้นนี้จะทำให้ก้นนี้กลมแล้วก็เด้งสวยเลยค่ะ ขณะที่บริหารร่างกายด้วยท่านี้หลังต้องตรงนะคะ แล้วก็เหวี่ยงขาให้จนสุดเลยค่ะทำทุกวันวันละ 50 ครั้ง จะทำให้ก้นเด้งเซ็กซี่แล้วก็ไม่หย่อนยานนะคะ เราเหวี่ยงขาพร้อมๆกัน 50 ครั้งนะคะ เมื่อเหวี่ยงขาพร้อมๆกันแบบนี้ 50 ครั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเหวี่ยงขาข้างเดียวค่ะ ข้างละ 50 ครั้ง เช่นกันค่ะ บั้นท้ายของคุณก็จะกลมเด้ง เรียวขาก็จะสวยด้วยท่าออกกำลังกายง่ายๆที่สวนสาธารณะค่ะ ก้นเด้งเซ็กซี่ไม่หย่อนยานลองดูนะคะ